อันนี้น่าสนใจ อันเนี้ยคือ คือให้ความรู้สึก ถึงสปาก่อน เวลาพี่ได้กลิ่นมีความรู้สึกสปา คือมันเป็นสปาที่มันมีความสบายอยู่ข้างใน มีความหวานเนาะ แต่มันมีความ สดใสอะ พี่นึกถึงตะไคร้
อืม
พี่นึกถึงตะไคร้ มีตะไคร้ผสม
ค่ะมีตะไคร้มีขิง
มีขิงตะไคร้ เออ มันมีความซ่าอยู่ แต่มันหอมนะ คือมันหอมนะฮะ มันหอมแล้วก็ มันมีความรู้สึกเหมือน ฮีลลิ่ง อ่ะ เหมือนมันทำให้เรารู้สึก สบายใจแล้วก็ มีความโปร่งเกิดขึ้น นึกถึงผู้หญิงที่ เอ่อ มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็น ตัวของตัวเอง แต่มันจะไม่เหมือนเมื่อกี้ เอ่อ มีความ มีความที่อยู่ใกล้แล้วมีความรู้สึกว่า อ่ะอย่างเงี้ย เหมือนนึกถึงหมออะที่เขาสามารถรักษาอะไรเราได้บางอย่าง เออ อย่างเงี้ย
เหมือน healing ช่วยรักษาเรา
เออ เหมือนช่วยรักษาเราไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายหรือทางใจ เหมือนผู้หญิงที่เข้มแข็ง เข้มแข็ง เป็นกันเอง สบายสบาย ผู้หญิงเป็นแข็งเป็นเองสบายสบาย แต่ก็มีอะไร อยู่ข้างในอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่ามันเหมาะสำหรับผ่อนคลายเนาะ ทำให้หายเครียด อ่า
ฉีดก่อนนอนได้ไหม
มันนึกถึงสปา นึกถึงสปา นึกถึงสปาเลย ถึงสปา อ่ะ ประมาณนี้
ค่ะ